เย้
ปรบมือดังๆแรงๆเลยฮะคุณแม่คุณพ่อครับถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะนำของดีของเด็ดประจำจังหวัดนะครับมาไว้ในรายการของเราในวันนี้นะครับและวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากจังหวัดที่ตั้งอยู่ชายฝั่งทะเลทางภาคตะวันออกของไทยที่มีความอุดมสมบูรณ์สวยงามทั้งธรรมชาตินะฮะแถมยังมีเกาะนะคุณที่แบบว่าโอ้โหต่างชาติมาแบบว่าล่ำลือกันไปเลยเขาชอบมาที่นี่กันด้วยนะฮะนั่นก็คือเกาะช้างอันนี้ยกตัวอย่างนะครับนั่นก็คือจังหวัดตราดของเรานี่เองครับและวันนี้นะครับได้รับเกียรตินะครับจากคุณชำนาญวิทย์ เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับสวัสดีครับท่านสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ท่านที่สองนะครับคุณ Erayot Anake นะฮะพัฒนาการจังหวัดตราดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านที่3นะครับคุณทิติรัตน์ชัยวิสารธนนาถประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารทะเลบ้านตาหนึกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้ง3 ท่านอีกครั้ง
สวัสดีนะค
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
ะนี่นะคะก็ของดีของเด็ดนะมาไว้ในสตูของเราแล้วท่านค่ะหนูขออนุญาตถามหน่อยนะคะว่าวันนี้มีอะไรบ้างคะเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย
ของดีนะครับของจังหวัดตราดมานะครับเริ่มตั้งแต่ทางคุณเอเนี่ยครับก็เป็นเครื่องปรุงของข้าวยำปีนะครับ อันนี้ก็คืออาหารทะเลที่มาจากอ่าวตาดและนี่ก็คือแป้งเท้าเยม่อมที่เอามาทำขนมบันดุกนี่คือผลิตภัณฑ์กะปินะครับ
ฮะ ฮะ ครับ
แล้วก็คือกุ้งแห้งน้ำปลานะครับแล้วก็นี่คือเรียกว่าน้ำมันเหลืองนะครับเป็น OTOP 5 ดาวแล้วยังมีพืชสมุนไพรยังมีตัวเคยแห้งนะครับแล้วยังมีนี่เขาเรียกว่ารังนกนะครับอันนี้นะครับของเด็กเขาเรียก Little Nine Friday นะของเด็กพิเศษนะครับเขาก็
นี่
มาปั้นเป็นเซรามิกเอามาอวดว่าขนาดเด็กพิเศษเขายังทำได้นะครับและนี่คือ
ครับ
ค่ะ
ของดีที่เอามาเบื้องต้น
ไหนวันนี้เห็นบอกว่ามีเครื่องปรุงเครื่องยำมานี่
เยอะแยะมากมายเลยอ่ะ
เอามาแล้วดูท่าจะยำให้เรากินนะ
ก็นี้จะมาทำเมนูข้าวหยำปิค่ะ
ฮะ
ข้าวหยำปิ
คนตราดไม่เรียกกะปิครับ
คนตราดเขาไปเรียกกะปิ
อ๋อ
เขาเรียก
เป็นภาษา
เขาเรียก
เลย
ตราดครับเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับ
กะปิ
ค่ะ
ผมไม่ได้ยินหูฝาดไปนะฮะ
ไม่กวาดแน่นอน
ไม่ฝาดนะฮะยำเลยยำเลยยำ
ค่ะหยำ
เอ้า
ปีเนี่ยยำเลย
ค่ะหยำปิเลยค่ะ
นะฮะ มันคืออะไรบ้างเนี่ยครับอันนี้ปรุงมาสำเร็จแล้วเหรอครับ
อันนี้เราก็จะมี
คือถ้าคนชอบอาหารสุขภาพนั้นแนะนำเลยวิธีทำนะก็คือก็เอาข้าวเนี่ยครับใส่ลงไปตามปริมาณที่เราต้องการ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ชอบทานข้าวมากก็อย่าใส่มาก
ค่ะ
นะก็เน้นใส่นี้แล้วก็เอาน้ำกะปิเนี่ยครับลงมาคลุกเลยนะครับ
ครับ ได้ครับได้ พี่เล็กเชิญตรงนี้เลยครับยำเลยท่านครับถ้าเผื่อว่าเราไปที่จังหวัดตราดเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คืออาหารเหมือนรับบ้านแขกบ้านแขกเมืองด้วยใช่ไหมฮะ
นี่นะคะ
อันนี้เคยเอาไปทดลองรับแขกบ้านแขกเมืองเขาบอกขายดีมากเลยทำไม่ทัน
เป็นค่ะ เหรอ
ค่ะ
เพราะบางคนจะไม่เคยที่จริงแล้วคล้ายๆข้าวยำทางภาคใต้นะ
จะหอมมากเลยนะคะ
ครับ
แต่เราใช้กะปิแทน
ฮะ
นะครับทางใต้เขาเรียกข้าวยำแต่เครื่อง
ฮะ
ค่ะ
ปรุงเนี่ยคล้ายๆทางใต้ที่มีผักใครชอบทานผักผมว่าเมนูเนี่ยเป็นเมนูสุขภาพ
ค่ะ
นี่กะปิแสดงว่าเขาเหมือนทรงเครื่องไปแล้วนะครับใช่ไหมพี่เล็ก
ค่ะเพราะว่าเราต้องละลายทำปรุงแบบสำหรับคนที่
ปรุงไปแล้ว
กลัวกินกะปิดิบอะค่ะเราก็เอาไป
ครับ
ผัด
อุ้ยอันนั้นอะไรอ่ะดอกดาวเรืองเหรอครับ
ดอกดาวเรืองค่ะ
ดอกดาวเรือง
เนี่ยมันเป็นเมนูที่แบบชาวบ้านเขากินกันไหมครับหรือว่าจริงๆแล้วเขา
ชาวบ้านค่ะ
เขาเป็น
ทำใน
คือเป็นเด็ก
เมนูชาวบ้านเลยนะครับ
ที่
เหรอ
นะครับแล้วท่านก็เติมหน้าด้วยกุ้งนะครับด้วยกั้งด้วยปูเพราะว่าคนตราดจะไม่กินของเล็กๆนะครับเขาเคยกินอาหารทะเล
ไหน
หมูเขาไม่ทานนะฮะเขาจะกิน
เห็นไหมล่ะ
นี่
กุ้งนะฮะกั้งปูหมึกนะครับ อันนี้ก็คือที่ท็อปปิ้งที่ใส่ลงไปคลุกคลุกคลุกแล้วถ้าอยากให้เผ็ดๆนะเขาก็มีนะครับ
ค่ะ
พริกอ่ะ
พริกแห้งคั่วพริกขี้หนูน้ำมันมะนาวบีบนะครับอันนี้คือทำให้กลมกล่อมส่วนความเค็มมาได้จากตัวกะปิอยู่แล้ว
แล้วเราก็จะใส่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากชอบรสอะไรเราก็แต่งเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่า
หอมมาก
ชอบอะไรใส่ลงไปได้เลย
หน้าตาน่าทานขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะไอ้ตัวใบสะระแหน่กับตัวใบแมงลักเนี่ยมันจะชูกลิ่น
หอมมากเลย
นี่ค่ะ
ทำให้หอมขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้าให้ดีเนี่ยเราก็จะต้องลองด้วยเนี่ยครับเขาเรียกว่าใบเล็บคุดใบถ้วยนะครับเ
ค่ะ หนูต้องทานแล้ว ค่ะ
ใบเล็บคุด
พราะเราส่งเสริมให้ใช้ภาชนะที่ไม่ใช้โฟมไม่ใช้พลาสติกเพราะฉะนั้นเวลาทานอย่างเงี้ย
อุ้ยน่ารักมากอ่ะ
ดีเนาะพ่อ
เราก็ตัก
ดีจังเลย
เนาะ
แล้วก็ใบนี้จริงๆเข้าไปทานได้ด้วยนะครับชุบแป้งทอดทานได้ด้วยนะครับ
อ่ะ ครับ
นี่
กินแล้วเอาไปล้างแล้วไปทำกับข้าวต่อ
น่า
<laughs> ประหยัดหมดเลยนะครับทานได้ทั้งหมดนะครับนะครับ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
นี่ค่ะ
โอ
ผมเห็น
ได้แล้ว
เคเนาะ
บางจังหวัดเนี่ยเขาจะใช้กาบหมากบ้าง
ลดโรคเอาลองใส่
ค่ะ
อะไรบ้างอย่างเงี้ย
ลดโลกร้อน
ค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะ
นะฮะ
ใส่สักนิดนึงเนาะแล้วก็เดี๋ยวหยิบกุ้งนะครับกั้งอย่างละชิ้นก็พอนะครับ
ใส่ ค่ะ
ค่ะ
แป้งเมื่อกี้เนี่ยพ่อไม่ได้มองด้วยนะว่าพี่เล็กเขาวางยาพ่อเพราะเขา
จ๋า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตักพริกขี้หนูลงไป
แล้วก็เอา
สับปะรดนี้ค่ะ
พริกใส่แล้วใช่ไหม
ไม่รู้เห็นพริกขี้หนูหรือถั่วซอยก็ไม่รู้อะตอนเนี้ย
ชอบ
แต่มันหอมมากเลยนะคุณ
คุณชายาชอบกุ้งหรือชอบกั้งนะ หรือชอบน้องกุ้ง
ได้ทั้งนั้นเลยครับ
ชอบ
อ๋อหรือชอบน้องกั้ง
น่ากิน
อันนี้ให้คุณแป้งก่อนดีกว่าเนาะ
ได้ ครับ
Lady first
เอ้ยขอบคุณค่
ได้ครับท่าน
ครับ แล้วเดี๋ยวแป้งทานแล้วดูซิว่ามันอร่อยไหม
ะนี่
อ๋อ
นี่นะคะ
นะครับ
ได้ครับท่าน
เอาไม่ให้คุณชายาเลย
นี่
แหมคุณเล็กลืมเลยนะ
แล้วอยู่ เหมือนใกล้เกลือกินด่างนะอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยเนี่ยหนูได้แล้วลูกพี่แป้งหนูชิม
หนูได้แล้วค่ะ Lady First
เลยลูกแล้วบอกรสชาติได้เลย
รสชาติเป็นไงครับ
ได้เลยค่ะ
ชิมตรงข้าวก็ได้ลูกข้าวน่ากินมาก
นะอ่ะ ขอ ข้าวนะ
ข้าวมันหอมมากอ่ะ
คุณ เอชอบเนื้อปูใช่ไหมครับ
คำโตๆหน่อย
เนื้อปู
เดี๋ยวให้เนื้อปูชิ้นใหญ่ๆเลยเนาะ
กันทานง่ายๆนะฮะ
นะครับ
มันเป็นแบบนั้น
นี่นะคะ
เป็นมันอันนี้นุชก้อนกันเชียง
แล้วก็กุ้งนะ
ก้าง
อ๋อเอากันเชียงเนาะเพราะว่าแหมเราไปหยิบเขาเรียกว่าเครื่องใน
ต้องเพิ่มไข่
เครื่องในปู
กลาง
ชายาด้วยไหมครับไข่ชายา
กุ้งด้วยใช่ไหม
อุ้ยไข่ชายา
โอเคครับ
พ่อ
สุดยอดไหม
อร่อยมากเลย
คุณ
เป็นแบบ
น้ำลายผมแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลยนะผมได้กลิ่นคือกะปิของเขาหอมมาก
เอามะนาวไหมคะ ถ้าอยากเปรี้ยวก็ใช้มะนาวเติมได้
หอม
ถ้าอยากเปรี้ยวก็ใส่มะนาวบีบลงไปได้นะครับถ้าไม่พอเรื่องความเผ็ดก็เรามีให้เติมนะครับเป็นพริกสดหรือพริก
ๆครับ ขออนุญาตนะพี่เล็กนะ
ใช่ค่ะ
ขั่วนี่ครับเอาผักตามสวนครัวแล้วก็กะปิที่เขาทำเป็นวิสาหกิจชุมชนอยู่แล้วนะครับเอาอาหารที่มีแล้วก็ทานตามธรรมชาติ
ค่ะ
คุณ ไม่ได้ทำอะไรกับเขามากมายเลยอ่ะแค่มีกะปิแค่นี้เองแล้วมันง่ายมากคุณแล้วมันกลมไปมากเลยอ่ะ
ง่ายครับผมแนะนำว่าถ้าท่านมีกะปิดีๆแบบนี้นะครับใครก็ทำเป็น
ไปทานกันดูนะคุณนะว่าแบรนด์ไหนที่จะถูกปากของเรานะครับแต่รับรองเลยว่าของเขาดีเขาสดเขาใหม่จริงๆอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าจังหวัดตราดของเราเนี่ยเขาทำรังนกด้วยนะคุณ
ใช่เลย ค่ะ อืม
เราจะคิดว่าอยู่แต่ทางภาคใต้ของเราแต่ที่เนี่ยเขามีทั้งเลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วก็เลี้ยงแบบนกอยู่บ้านนะจ๊ะ
ค่ะ
เนอะอยู่ชั้นบนนะแต่คนอยู่ชั้นล่าง แล้วนกนะอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่าเขาปรับภูมิให้เขาน่าอยู่อ่ะยังไงกันที่มาที่ไปอะครับแล้วกลายเป็นแบบว่าเป็นธุรกิจ
เป็น OTOP ด้วยนะแล้วก็เป็นธุรกิจราคาสูงนะครับผมเรียกมันว่าทองคำขาวนะครับ
ครับทำไมล่ะครับทำไม
เพราะว่านกที่ตราดเนี่ยนะครับมีสองลักษณะคือเป็นนกเกาะที่ไปออกรังตามธรรมชาติ
ครับท่าน
กับนกที่ไปอยู่ตามบ้านคนเพราะว่าเขาเงียบสงบอากาศดีแมลงอาหารเยอะเขาก็เลยไปทานอันนี้เราเรียกว่ารังนกบ้านแล้วเราก็เอามาบรรจุเป็นแบบกล่องแบบนี้นะครับ
ครับ จ้า
ซึ่งเขาก็จะต้องไปประมูลกันแต่ละครั้งไปประมูล
ครับ
นะครับในการเลี้ยงนกเนี่ยเขาก็จะเก็บนะครับเกรด A เกรด B เกรด C
ครับ
นะครับถ้ามีเลือดเนี่ยเขาเรียกว่ารังนกเลือดนะครับส่วนใหญ่เราจะเก็บไม่เกิน3ครั้ง
ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็ขายออกมาเป็นแบบนี้ฝ้าจะมาอยู่ในกระปุกเนี่ยต้องเก็บขนทำความสะอาดนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดนะครับกระปุกหนึ่งก็หลายสตางค์อยู่นะครับก็เลยเรียกเป็นทองคำขาวครับ
ฮะ
ค่ะ
แหมกำลังจะเปิดอยู่พอดีเลยพอบอกหลายสตางค์นะครับ
หลายสไตล์
เราก็ชั่งใจสักนิดนึง
คุณเอทานได้เลยทานได้เลย
ขออนุญาตนะ
ลองชิม
ครับเลย
ลอง
พี่ป๋อ
ลองทานดูจะเป็นยังไง
ครับ
พี่ป๋อจ๋าจริงๆแล้วเนี่ยรังนกของเราเนี่ยมันก็คือคุณภาพเนี่ย
คุณภาพ
สู้เขาได้เลย
อืม
เยี่ยมยอดครับ เพราะว่ารับรองมาตรฐานครับ เพราะว่าในการคัดสรรเนี่ยนะครับ ก็ส่งคัดสรรของเพื่อรับรองมาตรฐาน OTOP มาฮะ แล้วก็ซึ่งปีนี้ทางประกาศผลมาแล้วเรามาตรฐาน 5 ดาวครับ
อ่ะไปเร็วนิดคุณจ๋าเพราะว่าเวลามันก็ไล่ลงมาแป้งเท้ายายม่อม
ไป ใช่เลย แป้งเท้ายายม่อม
ดิ
ครับ
ทำมาจากอะไรบ้างคะนี่
อันนี้ก็คือหัวเท้าเยม่อมนะครับ
ค่ะ
ฝาจะใหญ่แบบนี้ต้องใช้เวลา 2-3 ปีนะครับแล้วเขาก็จะมีวิธีคือมาฝานเอามาปอกเปลือกฝานแล้วมาบดนะครับแล้วก็ไปตากเพื่อให้ได้เป็นแป้งแบบนี้แล้วเอามาทำขนมที่เป็นขนมโบราณของจังหวัดตากเขาเรียกขนมบันดุกเขาใช้แป้งข้าวเจ้านะครับผสมกับแป้งเท้าเยม่อมนะครับ
ฮะ ฮะ
แล้วก็ผสมกับน้ำปูนใสนะครับแล้วก็ไปนึ่งออกมาเป็นแบบนี้กินกับน้ำเชื่อมนะครับโรยด้วยงาหรือน้ำกะทินิดหน่อย
อืม
ไอ้นี่น่าจะเป็นสีใบเตยเนาะท่านเนาะใส่ใบเตยนะครับ
ออกหวานเค็มมัน อันนี้เขาใส่ใบเตยเขาประยุกต์นะครับนี่คือเครื่องปรุงนะครับอันนี้คือถั่วนะครับ
ขนมปันดุ
ที่วิธีการกินนะพี่เล็กนี่น่ารักมากเลยนะรู้งานมาก
บางทีเขาก็ใช้งาก็แล้วแต่ ครับอันนี้กะทินะครับ
ใส่กะทิอืม
กะทิลงไป
แล้วก็น้ำเชื่อมนะครับ
ค่ะ
มันไม่มีกินทุกที่นะคุณแม่คุณพ่อจะบอกเลยบอกหากินยากมากๆ
หากิน ยาก
แล้วก็เป็นสูตรของเขาด้วยบางทีเขาไม่บอกสูตรนะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วหากินยากมากๆนะคุณความหอมของแป้งนะผมบอกเหนือคำบรรยายอ่ะเราจะอธิบายผ่านกล้องก็แบบว่าโอ้โหอยากให้ท่านได้สัมผัสจริงๆอ่ะแป้งเขาหอมมากจริงๆเลยนะแล้วว่าตัวแป้งเนี่ย
ไม่เคยทานเลย
ครับเขาจะเด้งเด้งดึงดึงนะครับ
เขาต้องไปนวดจน ต้องเหนียวต้องหนึบมานะคุณครับแล้วก็เนี่ย
แล้วเขาไม่ติดปากนะครับเขาจะลื่นๆ
หอมมาก
ครับ
หอมหอมทะลุจอเลย
นะครับ
หอมทะลุจอเลยค่ะ
ใช่
ใช่
เช้าๆแบบนี้นะได้แบบนี้เข้าไปแล้ว
แล้วแป้งเท้ายายม่อมข้อดีคือเข้าไปทำอส่วนได้นะครับ
เหรอแ
ครับผม
ทำ
ป้งเท้ายายม่อมอันนี้
ครับเวลาเขาผัดอส่วนนะครับแล้วที่สำคัญที่ตราดก็จะมีหอยนางรมดีๆอยู่ฮะอยู่ที่ท่าโสมวันนี้เอามาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอาหารสด
อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับถ้าเอามาก็ต้องมีกรรมวิธีอีกหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
ถ้าอยากชิมก็ต้องไปที่ตราด
อร่อย ค่ะนะ ต้องไปชิมที่ตราดกันแล้วล่ะ เยอะๆแล้วค่ะมาถึงหมวดของน้ำมันกันบ้างดีกว่าตรงหน้าหนูนะคะนี่น้ำมันเหลืองนะคะ
คืออันนี้ก็ถือว่าเป็นสินค้า
ค่ะ
OTOP ของจังหวัดตราดนะครับถามว่าเอาไปทำอะไรนะครับเขามีชื่อเสียงมากเวลาท่านคัดจมูกนะป้ายจมูกได้เลยหรือว่าปวดเมื่อยนะครับนวดนะครับแล้วกลิ่นเขาหอมมาก
ครับ ฮะ
นะครับอันนี้เป็นสินค้าส่งออกนะครับแต่ว่าในพื้นที่จังหวัดตราดก็มีขายแล้วก็คนก็จะติดนะครับมาซื้อมาตราดต้องมาซื้อน้ำมันเหลืองนะครับ
ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยน้ำมันกฤษณา
น้ำมันกฤษณานี่เขาเรียกว่าเป็นน้ำมันดำนะผมเรียกว่าทองคำดำก็แล้วกันเหตุที่แพงเพราะว่าต้นกฤษณาเนี่ยนะครับเวลาปลูกเนี่ยต้อง15 ปีพอ15 ปีแล้วเนี่ยปรากฏคุณเอถือหน่อยก็ได้นะ
ครับผม
<laughs> จะได้เป็นขวัญมือนะครับ
ครับผม
15 ปีแล้วเราต้องเจาะเขาเพื่อทำให้เขาเกิดแก่นเนี่ยอีก5 ปีเป็นเวลา20
ค่ะ
ปีเพราะในช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยเราก็ปลูกได้พระสามรอบมันถ้าอายุ90นะครับ
ครับ
แล้วก็เอาแก่นของเขาเนี่ยมาสกัดเป็นน้ำมันอย่างเงี้ยนะครับฝ่าจะได้เนี่ยต้อง
แก่นก็คือแบบนั้นฮะเปลือกไม้นั่น
นี่ แบบ
นี่ครับ
น่ะอันนั้น
นี้
อันนี้แพงมากนะครับถ้า
เปลือกอันนั้น
ค่ะ
แก่นสวยๆนะกิโล 3-4 แสนนะครับ
โอ้โห
อู้
ถ้าแบบ
กิโลนึงเหรอท่าน
3-4 แสนครับแล้ว
วางได้ไหม
กลุ่มชาวอาหรับนี่เข้าไปทำกำยานเขาจะเอาไปจุดไว้ให้บ้านหอมนะครับ
มันจะหอมแบบจุดไปนิดเดียวเองครับกลิ่นของเขาดีมาก
หอมมากเลยครับ แล้วตัวน้ำมัน กฤษณากันเนี่ยนะครับเขาเอาไปผสมน้ำหอมที่ประเทศฝรั่งเศสเขาจะซื้อไปผสมน้ำหอมเพราะ
เป็นหัว
ค่ะ
ว่าเราแตะไปเนี่ยใน8
เชื้อ
ชั่วโมงเนี่ยเขาจะเปลี่ยนกลิ่นไปตลอดเวลา
นั่น
ขึ้นอยู่แต่อุณหภูมิขึ้นอยู่แต่เหงื่อของเราเพราะฉะนั้นเขาจึงซื้อไปผสมหัวน้ำหอมแล้วตัวนี้ก็เป็นของที่แพงมากราคาแพงมากแล้วนับวันนี้ทางจังหวัดตราดก็อาจจะทำน้อยลงเพราะว่าคนปลูกต้องใช้เวลาถึง20
ครับ ครับ
ปีถึงจะได้ครั้งหนึ่งผมเลยเรียกว่าเป็นทองคำดำราคาเขาค่อนข้างสูงมากนะครับ
พี่แป้งนี่ก็คือของดีนะครับยังไม่หมดเท่านั้นลูกใกล้ๆหนูน่ะ
จ๋า ใช่เลยมาถึง
มีเซรามิกอันนี้ต้องชื่นชมน้องๆด้วยอะไรน่ะเซรามิกข้างหน้าพี่อ่ะ
นี่เซรามิก
เซรามิกนี่จะเป็นมาจากของศูนย์การศึกษาพิเศษ นะครับ
จ้า
ซึ่งเป็นเด็กพิการทับซ้อนครับ
ค่ะ
ทำไมถึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมาครับท่านครับ
ท่านว่า
อันนี้ก็เป็นศูนย์การศึกษาพิเศษของจังหวัดตราดที่อาจารย์แจ็คเนี่ยเขาดูแลเด็กพิการนะเขาเรียกเด็กพิเศษ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
9 ชนิดเราเลยใช้คือว่า Little Nine Friday เพราะทุกวันเนี่ยเราอยากให้เขามีความสุขนี่คือฝีมือของน้องวัชระนะครับเขาจะปั้นเป็นเส้นๆแล้วก็มาขดแล้วเขาก็จะติดหูติดตานะครับอันนี้ก็เป็นผลงานของเด็กพิเศษนะครับราคาสนนราคาก็ไม่เบาเพราะว่าเราต้องการให้เงินตัวนี้ไปช่วยน้องๆเขามีรายได้เขาจะได้ไม่เป็นภาระสังคม
ค่ะ
อยาก
แล้วรู้ไหมในบนนี้ของใคร
น้องแป้งลองทายดู
ของผมปั้นไว้อยู่2 ใบ
อ่ะ
ฝีมือท่านผู้ว่า
ให้เราเดากันไหมว่า
ท่านผู้ว่าฝีมือ
สองใบ
ชิ้นไหนเป็นของท่านผู้ว่า
ท่านผู้ว่าสองใบสองใบไหน
น้องแป้งหยิบสิลูกของท่านผู้ว่าชิ้นไหน
หนูทาย ชิ้นนี้ละกัน
อ้าว
เหรอ
อ่ะหนูทายชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งสิคุณพ่อ
พ่อว่าชิ้นนี้
<laughs> ดูใต้ฐานนะครับถ้าเป็นของผมต้องดูใต้ฐาน
ใต้ฐาน
มีลายเซ็น
ต้องมีลายเซ็นเท่านั้นนะครับ
ไม่ใช่
ของแท้
ของแท้ต้องมีลายเซ็น
ต้องมีลายเซ็น
ของ
ครับ
นี่ครับ
อันเนี้ยผมไปปั้นเองเพราะปั้นไม่เป็นนะครับ เลยเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดผมเลยตั้งชื่อว่าเป็นแก้วสามซดเพราะมันซดได้สามทาง
ค่ะ
เลยแก้วสามซดแล้วก็มีชื่ออยู่ใต้ฐานเนี่ยเป็นลายเซ็นผม
ทีนี้น้องแป้งลองดูว่าใบไหน มีลายเซ็นท่านผู้ว่าอีก
น่ารักจังเลย
แล้วมีอีกใบหนึ่งนะครับที่เป็นของผม
ลาย
นะครับ
นี่ผมเสี่ยงไปนะผมเสี่ยงไปจริงๆนะแล้วจับมาถูกด้วยนะคุณ
เหรอ นี่ครับมีลายเซ็น อันนี้คือแก้วสามซด
ว่าใบนี้
ยังมีอีกหนึ่งใบ
นี่
มันมีอีกหนึ่งใบแป้ง
นะ
บอกใบคล้ายๆกันบอกใบคล้ายๆกัน
ไอ้แป้งทายถูกไหม พ่อถูกแล้วพ่อ
ใบนี้
<laughs> ไม่ใช่
ใบนี้
บอกใบ
แม่ละ
ไม่ใช่หรอ
บอกใบคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
ฝีมือเดียวกัน
ฝีมือเดียวกัน
คล้ายคล้ายๆกันนะลูก
นี่
<laughs> ลองดูดิ
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่
Unlimited Edition
นั่นแหละ เพราะว่าสีคล้ายๆกันนี่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ดูใต้ฐานนะครับดูใต้ฐาน
นี่ไง
นะฮะของแท้ต้องมีลายเซ็นอันนี้ผมเรียกว่าชามสารพัดนึกนะครับ
ค่ะ
ทำไมครับ
หรือแก้วสารพัดนึก
ทำไมตั้งชื่อนี้ให้ครับ
เพราะว่าเราสามารถใช้เป็นอเนกประสงค์ได้เป็นแก้วชาก็ได้เอาเป็นหุงข้าวก็ได้นะครับเอาไปตุ๋นไข่ก็ได้
ครับ อ้าวได้ ชามสารพัดนึก
ก็คืออยากจะใช้อะไรก็ใช้จะเรียกชามเรียกถ้วยก็ได้อันนี้คือเราปั้นขึ้นมานะครับไม่ต้องสวยแล้วครับแล้วก็เป็นจินตนาการของเราเองแล้วผมก็อยากให้ส่งเสริมให้ไปช่วยกันส่งเสริมนะครับเราไปช่วยกันปั้นแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดรายได้ทั้งหมดเด็กๆนะครับคนพิเศษเขาก็มี
ก็มีรายได้
ค่ะ
รายได้นะครับ
ดีจังเลยครับท่านดีจังเลย
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการแก้จนพัฒนาคนทุกช่วงวัย
วันนี้โอ้โหอิ่มอร่อยมันมีแค่เสี้ยวหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเสี้ยวหนึ่งของจังหวัดตราดนะถ้ายกเอามาจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหขนมาก็ไม่หมดหรอกครับ
เยอะแยะมากเลย ค่ะ ต้องไป
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับท่านครับผมขออนุญาตนะเดี๋ยวอาจจะรบกวนท่านอีกนะครับถ้าเผื่อว่ามี
ค่ะ
ครับ
ของดีของเด็ดอีกนะครับอยากจะมาประชาสัมพันธ์
โดยเฉพาะท่องเที่ยวทางทะเลนะเกาะหมากเกาะกูดอย่างเงี้ยนะครับเกาะช้างถ้าใครชอบดำน้ำดูปะการังที่เกาะรัง
ฮะ ครับ ครับ
นะครับท่านจะไม่ผิดหวังมาตราดแล้วเที่ยวได้ทั้งบกเที่ยวได้ทั้งทะเลแล้วยังออกไปเที่ยวต่างประเทศคือกัมพูชาเวียดนามได้ด้วยครับ
นี
น่านะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้ง3ท่านมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการปากท้องต้องรู้นะครับกราบพระคุณอย่างสูง
่
ครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณนะค
ครับขอบคุณครับสวัสดีค
ขอบคุณ
ะ
รับสวัสดีครับ
ครับ คุณแม่คุณพ่อครับวันนี้โอ้โหอิ่มท้องด้วยนะครับแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจกันด้วยนะครับของดีของเด็ดของประเทศไทยเราอย่างที่บอกครับว่าไม่ไปไม่รู้จริงๆอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวกันนะครับก็คือตราดนะครับ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง